สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เย็นๆนะครับ วันเสาร์ จุดไฟรอแล้วนะครับ ที่เดิมนะครับ ใส่เบ็ดนะครับ หาปลามาย่างครับ ตอนนี้
เดี๋ยว
เหมือนจะโดนแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งก่อน
มาดูกันนะครับ ตัวแรก
กดบิดได้ปะกดบิดให้หน่อยดึงอันนั้นขึ้นมา
ตะเพียนตะเพียนใหญ่ครับตะเพียนใหญ่มาแล้วครับ
ดึงกลับดึงกลับดึงกลับ
ที่เดิมนะครับสระที่เดิมตัวแรกมาแล้วครับ อ่าพอได้ย่างนะครับ
เอามีอะไรใส่
ตะกั่วก็เก็บไว้
อ่าเดี๋ยวหาของมาใส่
ตะกั่วนี่เก็บไว้ไหม
พ่อก็เปิดได้
ดีปะดีปะ
อ่ะ
ถ้าเบ็ดนี่มันไม่มีหลุดอ่ะถ้าสะบัด
ดึงเบ็ดไปไหนนี่ให้มันเป็นปิ่ง
นะครับตะเพียนนะครับตะเพียนไซส์ใหญ่ๆเลยครับตะเพียนไซส์ยักษ์เลย
คืน ปลาตะเพียน
นะครับนี่
ลุงหมูเขาจะขอเบ็ดเนี่ยนะลุงหมูที่มันพังแล้วอ่ะ
เอาเลยเอาเลย นะครับวันนี้ก็จะมา จับปลามาย่างเหมือนเดิมนะครับ นะครับท้องท้องนาบ้านเรา นะครับที่เดิมนะครับที่สระนะครับก็ปลาก็ยังมีให้จับอยู่ สมาชิกก็มาหลายคนนะครับวันนี้ ก็จะมาดูกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรบ้าง นะครับเดี๋ยวมีมือมือเบ็ดมาหลายคนอยู่นะครับ <laughs> นะครับมาคอยติดตามชมกันนะครับ
ได้ค่ะ
ครับก็ มีเบ็ดอยู่สองคันนะครับ ก็มาดูกันนะครับวันนี้จะโดนหรือเปล่า
แล้วปลาอะไรนี่ปลาดุก
ครับ นะครับ อันนี้มีปลาดุกด้วยนะครับ สายวัยรุ่น <laughs> พอกินไหมนี่
ตัวเล็กอยู่
ตัวเล็กเอาปล่อยนะครับถ้าตัวเล็กก็ปล่อยไป นะครับรอปลานิลปลาทับทิมดีกว่านะครับ
ไปแล้วก็ตัวเล็กไป
รอปลานิลนะครับรอปลานิล
ดิ้นไหม มันกัดไหมพ่อ
ปลาปลาบึก กัดสบาย ปลาบึก
แล้วแง่งมันไม่ต่อ
อันนี้อันนี้ปลาดุก
จับเป็นนะ
ปลาดุกวัยรุ่น ครับก็จะปล่อย ปล่อยไปก่อนให้มันโตกว่านี้ก่อนนะครับ พอได้เอามาย่าง
ตกอ่ะ นั่งตกตรงนี้แหละ
พี่ก้าไม่นั่งตกตรงนี้ก็ได้พี่ก้า
ไม่น่ามี มีแต่น้ำหวาน
มีโค้กได้ไหมล่ะลูก
อ่านะครับอันนี้ได้ลูกลูกปลานิลนะครับปล่อย นะครับลูกปลานิลตัวยังเล็กๆนะครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนนะครับให้ตัวโตก่อน
เค
เอาลงสระก่อนนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวมั่งเคี้ยวเนื้อไม่เผา
โอ้ย มดกัดอ่ะ
มาหูมันเหนียวจริง
จริงๆเคี้ยวมันติดคอเมื่อกี้
พี่ก้าพี่ก้ามันไหลมันไหล
ไม่ได้ครับ
เหยื่อก็เป็นไส้เดือนนะครับใช้เหยื่อไส้เดือน
เยี่ยมต้องต้อง
พ่อ
ไป
นะครับ
ดูรูปนี้แม่อุตส่าห์ได้เลยพ่อ
ตกบ่อเขาได้ไหม เฮ้ย
อ่านะครับ ตัวที่สองก็ปลาตะเพียนนะครับที่โดนนะครับ อ่าพอได้ทอดนะครับ ตัวที่สองมาแล้วนะครับ ปลาตะเพียน โอ้ไซส์ใหญ่นะครับนี่ไซส์ใหญ่เลยนะนะครับ
มันออกไปเนี่ย
อ่าไป
พี่แทนก็อดเลยพี่แทนอ่ะ
มันออกไปเนี่ย
ครับ
เออพี่
ทิมชิ้นนึงน่าน้องจะตีทำไมอ่ะน้อง
อ่าตะเพียนนะครับ ตัวที่สองครับ อ่าตัวที่สามนะครับ เป็นตะเพียนเหมือนเดิม เอามือเบ็ดคนนี้นะครับ นี่นี่
มือใหม่ด้วยนะ
<laughs> ชื่ออะไรนะ
น้องกล้าครับ
ต้นกล้าใช่ไหมอ้าวนะครับอ่าตัวที่สามครับ ตะเพียนนี้ทอดทอดนะครับ ไม่ย่างนะครับ ทอดกรอบๆนะครับไซส์ขนาดทอดอร่อยเลยนะครับ นะขนาดนี้นะครับ ตัวที่สามนะครับ อ่ะไปดูกันต่อนะครับ
กล้าเยอะด้วย
อ่าสามตัวแล้วนะครับ ปลาตะเพียนล้วนๆนะครับ ยังไม่โดนปลานิลปลาทับทิมนะครับ ตอนนี้ปลาตะเพียนมาสามตัวแล้วไซส์ กำลังน่ากินทีเดียวนะครับทอดนี่กรอบๆนี่อร่อยทีเดียว ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆที่สวนนะครับ ศาลาริมทางนะครับ มี ศาลาในสวนไม่ใช่ริมทางนะครับ ก็มี สระนะครับ ให้นั่งเล่นนะครับ วันนี้ก็มีสมาชิกมาหลายคนนะครับ จับปลานะครับ เพื่อที่จะ ย่างนะครับ ทอดทำอาหารกินเย็นๆนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูบรรยากาศในสวนนะครับ ตอนนี้ลูกบัวแฝดก็กำลังวิ่งนะฮะ นะครับเนี่ยเป็นวัวแฝดนะครับ ที่อยู่ในสวนที่เคยลงคลิปไปแล้ว นะครับ นะครับเจ้าแดง เจ้าขาวครับ นี่ก็เป็นทุ่งนาที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ตอนนี้กำลัง เกี่ยวนะครับรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวนะครับอ้าวได้ปลาแล้วนะครับ ได้ปลา เดี๋ยวไปถ่ายนะครับ โอ้โหปลานิลแล้วครับตอนนี้ โอ้โหปลานิลแล้วครับตอนนี้อ่าเป็นปลาที่ต้องการแล้วนะครับ พอได้ย่างแล้วครับ ตัวใหญ่เลยคนเดิมครับ คนเดิม สายใหญ่เลยนะครับ นี่
เกี่ยว
โอ้คนนี้ว่าไงครับ คนนี้ว่าไง นะครับ มามาดูนี่นะครับ นี่นี่นะครับ ได้ได้แล้วนะครับ นี่ได้แล้วนะครับ นี่ปลานิลนะครับ สายใหญ่เลยนะครับ นะครับ โดยมือเบ็ดต้นกล้านะครับนี่ นะครับ ตัวที่สี่เป็นปลานิลนะครับปลานิลตอนนี้กำลังก่อไฟ
ปีใหม่ไหมตรงนี้ ไปไหม
นะครับ
ดูได้ดีกว่าอยู่ที่ปีใหม่ปีใหม่นอนสบายเลย
มาตรงกด
ตื่นสบายนอนสบายกินสบาย
ตัวที่สี่เป็นปลานิลนะครับ
ตื่นตอนไหนก็ได้ ลุกไปเซเว่นก็ได้ได้หมดเลยอยู่ที่ปีใหม่
ใส่ก็ ย่างได้นะครับ
ไม่ใช่ ตัวเดิม
อ่านะครับตัวที่สี่นะครับปลานิล
ตัวนี้แหละตัวที่อยู่ตรงนี้ตามไปตรงนี้เอง
โอ้ทางโน้นทางโน้นได้ปลาดุกใช่ไหม
เหยื่อตัวเดิม
ปลาดุกปล่อยเลยปลาดุกมันยังไม่โต
อยู่ตรงนี้แหละ
นะครับอ่าปลาดุกปลาดุกปล่อยไป
พ่อจับให้หน่อย
มามันเดี๋ยวมันจะ โดนมือปวดนะบอก
อันนี้ปลาดุกยังเล็กอยู่นะครับ ปลาดุกนี้ไม่ได้เอาลูกมาปล่อยนะครับน่าจะเป็นปลาดุกนานะครับมันเข้ามา
แต่ได้สักสิบตัวก็ทอดอร่อยนะปลาดุก
โดยธรรมชาตินะครับ
ปลาดุกเนี่ยทอด ไปแถวอุบลเนี่ยเยอะเขาจะทอด
ก็ถ้าเยอะก็ชุบแป้งทอดเนาะ
ปลาดุก
ชุบแป้งทอดก็อร่อยนะครับทอดกับกรอบ จะเอาไหมเอาไว้ทอดไหม
เอา
เอาเอาไว้เอาเอาไว้ก่อนก็ได้ครับ
การมันกินเหยื่อผมอีก
ใช่นะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันปลานี้เป็นปลาที่มาจากนานะครับ ไม่ได้มีลูกมันมานะครับเดี๋ยวก็จะถ้าจับได้ก็คงต้อง กำจัดนะครับให้มันเหลือแต่ปลาที่เราเลี้ยงนะครับ เอาไปดูต่อนะครับ ตัวที่ห้านะครับเป็นปลาตะเพียนนะครับไซส์ใหญ่
แม่เอาเผารอเลย
ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่อ่าต่อตัวต่อไปนะครับเป็นปลานิลพอดีนะครับ นี่ปลานิลนะครับปลานิล ไซส์ใหญ่ๆนะครับไซส์ใหญ่ๆหลายเดือนแล้วนะครับปลานิลนะครับ
ใจพี่หน่อย
นี่ปลานิลนะครับ ปลานิลตัวที่สองนะครับปลานิล นอกนั้นเป็นปลาตะเพียนนะครับ
เหลือพี่ก้าสี่ตัวหรือห้าตัวแล้วเนี่ย
อ่า พอได้ต้มแล้วนะครับ
ตกแล้ว ป้าไม่ได้เอามีดใหญ่มาค่ะมันทำยาก
ที่นาข้างๆตอนนี้รถเกี่ยวก็กำลังเกี่ยวอยู่นะครับ นะครับใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ ถ้ามาถึงไงเดี๋ยวผมถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศของท้องนา ท้องทุ่งนะครับของชาวนาวิถีชีวิต นะครับ จากบ้านนอกคอกนานะครับ อ่าตอนนี้ก็ติดไปเรื่อยๆนะครับปลาก็ติดเรื่อยๆนะครับ อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลาทับทิมครับ
อ้าวยกขึ้นดูสิ
ปลานิลปลานิล
อ้าวปลานิลนะครับปลานิลนะครับปลานิลตัวที่สามแล้วปลานิลนะครับสำหรับปลานิล อ่าได้ต้มแล้วนะครับสำหรับเย็นนี้นะครับ
หมดบ่อแล้วมั้งเนี่ย
เมนูวันนี้ก็มีทั้งต้มมีทั้งปิ้งนะครับ อันนี้อันนี้เตรียมเครื่องไว้ก่อน นะครับ
ไปขอโทษ
อ่า ก็นั่งปิกนิก นอกสถานที่กันนะครับ ในบรรยากาศที่ แบบท้องทุ่งท้องนาบ้านเรานะครับท้องทุ่ง บรรยากาศสบายๆนะครับ บรรยากาศที่ข้างๆก็กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเกี่ยวข้าวกันนะครับ นะครับรถก็กำลังเกี่ยวครับนาข้างๆนะครับ นะครับนี้รอที่จะรับข้าว เอาไปตากนะครับช่วงนี้ข้าวก็ราคาไม่แพงนะครับ ราคาค่อนข้างถูกชาวนาส่วนใหญ่ก็จะ ตากตากนะครับตากไว้ก่อนนะครับ ก็ยังเหลืออีกหลายแปลงอยู่นะครับกว่าจะมืด นะครับก็คงเกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมืดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวนาชาวชาวไร่นะครับ นะครับส่วนที่ศาลาของผมก็ตอนนี้ก็กำลังทำกับข้าวกันนะครับ นะครับจากการเก็บ นะ จับปลามานะครับทำกับข้าวเย็นๆนะครับนั่งกินกัน หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานนะครับในวิถี ของชาวนามานะครับ ในวันหยุดนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมก็จะถ่ายท่านผู้ชมได้ดูแค่นี้นะครับหลังจากนี้ก็ เราก็จะกิจกรรมนะครับนั่งทานข้าวกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็คง ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับ สวัสดีครับ